มาดิ อย่างนี้สวยดิ อย่างนี้รู้เรื่องดิ500แล้ว คูณ10คูณ3คูณ6คูณโอ้โหยับแล้วคูณ40 19,000เพื่อน 19,000ครับ 19,000ครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่ค่าย PP นะเพื่อนนะ ค่าย PP นะเพื่อนออกแหลกๆหน่อยวะ ทำไมมันแหลกๆงี้วะ ร้อนนะเพื่อนนะ อากาศร้อนด้วยนะ MB Candy นะเพื่อนมา ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะเพื่อน GG789 นะเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะ ตรงนี้จัดหนักให้ดูเลยเขาบอกว่าเขาแจกหนักนะเพื่อน เดี๋ยวเราจัดหนักเหมือนกันนะแจกหนักเดี๋ยวเราก็จัดหนักเหมือนกันนะครับ ไปดิไปดิ ภาพมันแหลกๆไหมเพื่อนผมว่าภาพมันแหลกๆนะ โอ้โห อยากจะรีเลยแต่เข้ามาแล้วอะดิเข้ามาแล้วเนี่ย ยังไง ไม่มีอะไรเลยยังไงลูกยังไง ที่บอกแจกหนักอะขอดูหน่อยขอดูหน่อยที่บอกแจกหนักอะเพื่อน ผมเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วนะ มาครับ เบ็ดละ105 บาทนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะเบ็ดละ105 บาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาแล้วเบ็ดนี้ได้กำไรครับเบ็ดนี้ได้กำไรมา100 บาทนะเพื่อนนะ ผมเล่นง่ายนะเข้าใจง่ายนะค่าย PP เขา ทำเกมมาค่อนข้างภาพค่อนข้างสวยนะเพื่อนนะ เล่นง่ายเข้าใจง่าย แล้วก็แตกง่ายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะแตกง่ายจริงหรือเปล่า ว่าจะแตกง่ายจริงหรือเปล่านะ มา นี่ไงก็นี่ไง ก็นี่ไง500แล้วเพื่อน ก็นี่ไง ก็มีไหลอยู่นะก็มีไหลเกือบทุกเบ็ดนะเพื่อนมีไหลเกือบทุกไม้นะ ก็สวยอยู่นะผมว่าก็โอเคอยู่นะ ลงลูก รอดูกันเพื่อนเดี๋ยวเราซื้อฟีเจอร์กัน เราซื้อฟีเจอร์กันแล้วก็มาดูกันนะเพื่อนว่าอัตราแจกเขามันจะประมาณไหนนะเพื่อนแต่อัตรา bet แต่ละไม้แต่ละไม้ผมว่าโอเคนะ เนี่ยเพื่อนเห็นปะ ต่อให้ไม่ต้องเล่นหนักเท่าผมก็ได้ครับไม่ต้องเล่นหนักเท่าผมเลย มา เนี่ย แต่ละไม้ที่ผมกดไปอ่ะ เกือบจะไม่มีฟรีเลยนะเพื่อน เกือบจะ เดี๋ยวรอไหลหนักๆนะเดี๋ยวเราซื้อเลยนะ เดี๋ยวรอไหลหนักๆเดี๋ยวเราซื้อเลยนะ ไป120ไป120ไปหนู ไหลมา เบ็ดละ120นะเพื่อน ขี้เกียจคลิกแล้วอ่ะ เดี๋ยวกดเอาแล้วกันเพื่อน มา รันยาวไปลูก รันยาวไปลูก รันยาวไปดิลูก สาดไป250นะเพื่อน เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เราเล่นมาสักพักหนึ่งนะ ยัง75 76อยู่เลยนะ มา งบเราไม่ได้ถอยไปไหนเลยนะเพื่อนนะ มาดิครับ เดี๋ยวรอไหลยาวสัก3ทีติดอย่างเงี้ย ไปเพื่อน ใจเย็นๆนะเพื่อน ใจเย็นๆนะ เอาองุ่นจังหวะนี้ แต่ถ้าสบู่ลงมา สวยเพื่อน 3รอบนะ เมื่อกี้3รอบแล้วนะ ไปดิ รอแม่งเบ็ด135บาทเนี่ยแหละ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อน อัตราจ่ายเขาจ่ายหนักจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มา โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ไหลคูณ8ด้วยนะ สวยดิ คูณ17 1,100นะเพื่อน 1,100นะ ไหลมาลูก ไหลมาลูก ไหลมาอีกลูก สวยดิ คูณ12 3,000กว่าบาทเพื่อน สวยเลย สวยเลย สวยเลยนะ สวยเลยนะ เหลือ6ไม้นะ โอ้โห ขออย่าฟรีอย่างเดียวเนี่ย แต่ละไม้ แต่ละไม้อะ สาดไปลูก สาดไปลูกมาอีก1,700กี่ซื้อไปเท่าไหร่วะ 13,000มั้ง น่าจะประมาณ 13,000นะเพื่อนนะ แบตจะหมดนะเพื่อน <coughs> แล้วจังหวะนี้ คูณ19ไม้2,000นะเพื่อน เหลืออีกกี่ไม้วะน่ะ ลืมดูเลย พาเพี้ยนเลยทีนี้ ไม้สุดท้ายเพื่อน โอ้โห ซื้อหมื่นขาดทุนไป3,000นะเพื่อนนะ ขาดทุนไป3,000นะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราใจร้อนนะ ใจร้อนรีบซื้อนะ เอ้า แล้วไหลอย่างนี้ และไหลอย่างนี้มีหรือที่จะปล่อยไปนะเพื่อนนะ ไหลอย่างนี้ไม่มีหรอกที่จะปล่อยไป ไปครับ ไปครับเพื่อน ลู่เริ่มมานะเพื่อน ลู่เริ่มมานะ ซื้อซ้ำเลย ย้ำเลยครับ มาไหลมาลูก มาครับ มาครับ ไหลมาครับเหลืออีก7ไม้นะ โอ้โห โอ้โห เสียดายว่ะ มาเพื่อน มาเพื่อน โอ้โห อันนี้เหมือนจะแงบนะ อันนี้เหมือนจะแงบนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะเพื่อนนะ คูณ19ไป 3,000 มาก่อนเร็วมา มา ต่อมาให้ไว ต่อมาให้ไวเลย ไหลมา ไหลมาดิ อย่างนี้สวยดิ อย่างนี้รู้เรื่องดิ 500แล้ว คูณ10คูณ3คูณ6คูณ โอ้โห ยับ ยับแล้ว คูณ40 19,000เพื่อน 19,000ครับ 19,000ครับ 19,000 มาดิครับ ก็มาดิครับ แล้วได้ฟรี5สปินนะเพื่อน ยาวไปดิ ยาวไปดิ โห คูณ100ไอ้บ้า คูณอะไรขนาดนั้นน่ะ มาดิ ไหลไป ไหลไปลูก โอ้โห แล้วคูณ6กับคูณ2มาแล้ว คูณ8มาด้วยเพื่อน ไปดิ คูณ25คูณ25มาอีก 11,000ครับเพื่อน มาอีก 11,000ครับ ของแท้อยู่แล้วอ่ะอ้าย มาดิครับ มาดิครับ อุ๊ย ไหลปะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะไหลต่อนะ โอ้โห แต่นี่ชุ่ม ชุ่มเลย ชุ่มเลย พอนะเพื่อน ผมว่าพอนะวันนี้ บางคนอาจจะย้ำนะ แต่ผมว่าพอนะ สำหรับผมพอนะวันนี้นะ กำไรผมกินได้ยาวๆนะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะ ลองเข้าเล่นกันดู ขอจังหวะนะเพื่อนดูจังหวะกันเอาเองนะว่าจะซื้อจังหวะไหนอะไรยังไงนะเพื่อนนะ มา ใครเล่นไงผมไม่รู้นะ ผมเล่นอย่างนี้นะ ก็เนี่ย ก็ดูเอาครับ ฝากไว้ให้คิด ไปครับเพื่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ